ผมก็เป็นคนอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกครับ เป็นลูกพ่อค้าขายกล้วยตาก ผมเลยเติบโตแล้วก็สนิทกับกล้วยตากเนี่ยมาตั้งแต่ยังจำความได้ เพราะเชื่อว่ากล้วยตากเป็นของกินเล่นที่อร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วย
พ่อครับ ผมเจอครับ
สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าให้ได้มากกว่านี้ น่าจะส่งออกไปขายทั่วโลกด้วย เพียงแค่มองหาสิ่งที่แตกต่างจากเดิม นั่นคือการนำเทคโนโลยีแล้วก็การวิจัยมาใช้ในกระบวนการผลิต จากการตากแดดแบบบ้านๆก็เปลี่ยนมาตากในโรงอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ เรียกว่าพาราโบลาโดม มันทำให้กล้วยตากสะอาด ปลอดภัยจากฝุ่น แมลง จนได้รับการรับรองจาก GMP HACCP ตามมาตรฐานโคเด็กที่แสดงคุณภาพมาตรฐานการผลิตในระดับสากล จากนั้นก็ทำแพคเกจจิ้งขึ้นมาใหม่ จากกล่องพลาสติกใสก็กลายเป็นแบบนี้ครับ ดูสิครับ กล้วยตากอารมณ์ดี กวนๆแต่ก็น่ารัก หลายคนยังไม่เชื่อว่าเป็นของคนไทยทำ Banana Society มันเปลี่ยนภาพลักษณ์ของกล้วยตากไปเลยครับ ตอนเริ่มต้นทำมีคนสบประมาทพ่อเยอะครับ ทำได้จริงเหรอ แพงอย่างนี้ใครจะซื้อ อีกสารพัดที่เขาจะว่าครับ แต่ไม่ว่าใครจะว่าอะไร หรือว่าวันนี้ใครจะมาอิจฉาหรือจะมีคู่แข่งเยอะยังไง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาพ่อถือว่าเป็นครูครับ เป็นบทเรียนที่สำคัญที่ต้องเรียนรู้และผ่านมันไปให้ได้ ผมภูมิใจในตัวพ่อ และอยากให้พ่อภูมิใจในตัวผม พ่อเคยพูดว่าขนาดพ่อจบแค่ม.3 ยังทำมาได้ขนาดนี้เลย และลูกเรียนสูงกว่า อย่าให้แพ้พ่อนะ กดดันเลยครับตอนนั้น หลายอย่างของกล้วยตากผมเรียนรู้มาจากพ่อครับ แต่ด้านการตลาดผมต้องค้นคว้าเพิ่มเติม ผมมั่นใจว่าสินค้าของเราเป็นของดี เลยฝันอยากจะขยายตลาดไปต่างประเทศครับ แต่คิดไม่ออกว่าจะทำยังไง จนได้มารู้จัก Mobile Application ของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ DITP TOUCH ที่เขาให้ข้อมูลการค้าระหว่างประเทศแบบครบทุกด้านที่ผู้ส่งออกควรรู้อย่าง Live Chat ถามปุ๊บตอบปั๊บ หรือการฝากคำถามเรื่องการส่งออกถึงผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งก็ง่ายและก็สะดวกมากเลยครับ ผมได้เข้าคอร์สฝึกอบรมความรู้พื้นฐานการส่งออกผ่าน e-learning ได้มีโอกาสนำกล้วยตากไปทดลองตลาดที่งานแสดงสินค้าอาหารไทเฟก และยังมีแนะนำช่องทางตลาดการค้าออนไลน์ thaitrade.com คือเขามีทางเลือกให้เราครับ และเราสามารถค้นหาข้อมูลการค้าต่างประเทศได้ทุกที่ตลอดเวลา แค่กดดาวน์โหลดแอป DITP TOUCH ได้ข้อมูลปึ๊กๆแบบนี้ ทุกอย่างก็เป๊ะสิครับ รออะไรล่ะ ลุยเลยครับ ทุกวันนี้ผมเชื่อว่าพ่อภูมิใจในตัวผม เขาไม่เคยพูด แต่การสื่อสารระหว่างพ่อกับลูกมันมีมากกว่าการใช้เสียงครับ ต้องขอบคุณ DITP TOUCH นะครับ ที่เปิดโอกาสให้ผมทำในสิ่งที่ผมตั้งใจ ทุกวันนี้ผมมีความสุขมาก ผมยืนยันว่าชีวิตผมเจอแต่เรื่องกล้วยๆครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ฝันอยากส่งออกสินค้าไปขายต่างประเทศ เปลี่ยนความฝันนั้นให้เป็นความจริงกับ DITP TOUCH สิครับ แล้วคุณจะรู้ว่าเส้นบางๆที่กั้นระหว่างความฝันกับความจริงนั้น มันคือการลงมือทำ